อัปเดตมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดผ่านกสทช เตรียมเปิดตัวในประเทศไทย ประจำเดือนพฤษภาคม มีทั้งรุ่นที่สเปคแรงรองรับการเล่นเกมแบบลื่นๆ หรือรุ่นที่รองรับการถ่ายภาพแบบระดับโปร เริ่มต้นกันด้วยโทรศัพท์มือถือที่ใครหลายๆ คนกำลังรอคอยในประเทศไทยนะคะ โดยล่าสุดวางขายแล้วในประเทศอินเดียค่ะ กับ Realme จี ที Neo สาม สำหรับ Realme จี ที Neo สาม นะคะ ล่าสุดมีการอัปเดตรายชื่อผ่านการรับรองจากกสทช ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะคะ คาดว่าจะมีการนำเข้ามาวางจำหน่ายเวอร์ชันเดียวกับที่วางขายในประเทศอินเดีย โดยเริ่มต้นที่หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยสิบสองคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สามารถแสดงผลได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี โดยความพิเศษของ Realme จี ที Neo สาม นะคะ จะมาพร้อมกับชิปประมวลผลหน้าจอแบบแยกออกมาต่างหากค่ะ ซึ่งเมื่อผู้ใช้งานเล่นเกมที่รองรับนะคะ ตัวหน่วยประมวลผลหน้าจอตัวนี้ค่ะ จะสามารถทำงานได้อย่างชาญฉลาด เพิ่มอัตรา frame rate สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate และปรับความลื่นไหลและความคมชัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนสเปคภายในนะคะ มาพร้อม ซี พี ยู Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ห้าจี ความเร็วสูงสุด สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก แรมจะมีขนาดให้เลือกซื้อ สอง ขนาดนะคะ ได้แก่ แปด กิกะไบต์ และ สิบสอง กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และ ROM ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ส่วนในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวแบบ Triple Camera เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็กซ์ เจ็ดหกหก พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้องตัวที่ สอง เป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้างสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด องศา เลนส์ตัวที่ สาม เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล สามารถโฟกัสได้ระยะใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้านะคะจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ โดยเป็นเซ็นเซอร์จาก Samsung เอส ห้า เค สาม พี เก้า ระบบปฏิบัติการของ Realme จี ที Neo สาม นะคะ จะมาพร้อม Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ based on Android สิบสอง แบตเตอรี่ของ Realme จี ที Neo สาม นะคะ จะมี สอง เวอร์ชันให้เลือกซื้อค่ะ ได้แก่เวอร์ชัน ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ จะมาพร้อมระบบชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สามสิบสอง นาที ส่วนอีกเวอร์ชันนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ โดยสามารถชาร์จเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ห้า นาที ในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ รองรับเครือข่าย ห้าจี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ระบบเสียงแบบลำโพงคู่แบบ Super Linear Dual Speaker และไมโครโฟนคู่แบบ Dual Mic Noise Cancellation รองรับระบบเสียง Dolby Atmos และ Hi-Res Audio ไม่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ราคาวางจำหน่ายของ Realme จี ที Neo สาม ในประเทศอินเดียนะคะสำหรับรุ่นแรม แปด กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ พร้อมระบบชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนรุ่นแรม สิบสอง กิกะไบต์ บวกรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ พร้อมระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ราคา สี่หมื่นสองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทประเทศไทยค่ะสำหรับใครที่กำลังรอมือถือรุ่นนี้นะคะ เตรียมเงินกันไว้ได้เลยจ้า มาดูโทรศัพท์มือถือจากฝั่งของแบรนด์ Motorola กันบ้างนะคะ กับ Moto Edge สามสิบ ค่ะ ล่าสุดมีรายชื่อผ่านกสทช แล้วเช่นเดียวกันสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Motorola Edge สามสิบ นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์รองรับการแสดงผล หนึ่งพัน ล้านสี และรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ส่วนสเปคภายในนะคะ มาพร้อม ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ความเร็วสูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แรมขนาด หก กิกะไบต์ และ แปด กิกะไบต์ รอมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ให้เลือกซื้อ กล้องถ่ายภาพมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และระบบโฟกัสภาพแบบ พี ดี เอ เอฟ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบโฟกัสภาพแบบ พี ดี เอ เอฟ ส่วนกล้องตัวที่ สาม นะคะ จะเป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่ขนาด สี่พันยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ระบบเสียงลำโพงคู่แบบสเตอริโอ ไม่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับราคาวางจำหน่ายของ Motorola Edge สามสิบ ในต่างประเทศนะคะ มีราคาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์สเตอร์ลิง หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทไทยค่ะ มือถือจากแบรนด์ Redmi ที่ผ่านกสทช เตรียมเปิดตัวในบ้านเราอีกรุ่นนะคะ ได้แก่ Redmi Note สิบเอ็ด เอส ห้าจี ค่ะ สำหรับ Redmi Note สิบเอ็ด เอส ห้าจี นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีสเปคคล้ายคลึงกับ Poco เอ็ม สี่ Pro ห้าจี โดยสเปคเบื้องต้นนะคะ มาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับ ดี ซี ไอ พี สาม หน้าจอมีเทคโนโลยี Adaptive Sync ที่สามารถปรับค่า refresh rate ได้ตั้งแต่ สามสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึงสูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ สเปคภายในมาพร้อม ซี พี ยู Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ความเร็วสูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด แรมจะมีขนาดให้เลือกซื้อ สี่ กิกะไบต์ และ หก กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ และรอมขนาด หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ในด้านของกล้องถ่ายภาพมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ระบบปฏิบัติการ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม based on Android สิบเอ็ด มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ โดยในกล่องนะคะจะแถมอะแดปเตอร์ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์มาให้ด้วยเลยค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อนะคะรองรับเครือข่าย สี่จี Wi-Fi สอง คลื่นความถี่ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ระบบเสียงแบบลำโพงคู่สเตอริโอ พร้อมช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ราคาวางจำหน่ายของ Redmi Note สิบเอ็ด เอส ห้าจี ในต่างประเทศนะคะ รุ่นแรม สี่ กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สองร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทไทยค่ะ ทางฝั่งของแบรนด์ Oppo นะคะ ล่าสุดผ่านกสทช ไปอีกรุ่นเช่นเดียวกันค่ะ กับ Oppo Reno แปด Pro ห้าจี หลังจากมีเบาะแสออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ Oppo Reno แปด Series ทายาทซีรีส์ยอดนิยมของทาง Oppo ล่าสุดมีข้อมูลสเปคของรุ่น Oppo Reno แปด Pro ออกมาเพิ่มเติมแล้วค่ะสำหรับ Oppo Reno แปด Pro ในชื่อรหัส พี เอฟ แซด เอ็ม สิบ นะคะ ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ทดสอบมือถือชื่อดังอย่าง Geekbench พร้อมเผยให้เห็นสเปคบางส่วนได้แก่ชิปเซ็ต Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย หรือ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max ในระดับท็อปค่ะ โดยมาพร้อมกับแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ และระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง รวมถึงผลการทดสอบประมวลผลแบบแกนเดี่ยว Single Core ที่ แปดร้อยสิบห้า คะแนน และแบบหลายแกน Multi Core ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสอง คะแนน ซึ่งจากข่าวในครั้งก่อนนะคะ คาดว่า Oppo Reno แปด Series จะมีการปรับดีไซน์ใหม่อีกครั้งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเปิดตัวในช่วงใด ซึ่งแม้ว่าในรุ่น Reno แปด Pro จะผ่านการรับรองจากกสทช ในบ้านเราแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ โดยคาดว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะสำหรับมือถือรุ่นสุดท้ายที่ผ่านการรับรองจากกสทช ประเทศไทยนะคะ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรค่ะ กับ Realme จี ที Neo สาม ที โดยล่าสุดนะคะในฐานข้อมูลโทรศัพท์มือถือที่ผ่านการรับรองจากกสทช ประเทศไทย มีรายชื่อของ Realme จี ที Neo สาม ที อยู่ในนั้นด้วยนะคะ โดยสเปคและข้อมูลต่างๆนั้นยังไม่มีมากนักค่ะ แต่ล่าสุดนะคะมีรายชื่อของ จี ที Neo สาม ที ถูกพบในฐานข้อมูล Geekbench ค่ะ เนื่องจากมีผู้ที่มีเครื่องต้นแบบนะคะนำไปทดสอบ ซึ่งจากภาพนะคะจะเห็นได้ว่า Realme จี ที Neo สาม ที ใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ รุ่นเก่าของ Qualcomm แทนที่จะเป็น Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ในรุ่นปกติค่ะ ส่วน แรม นะคะ เผยข้อมูลให้เห็นว่ามาพร้อมกับ แรม ขนาด แปด กิกะไบต์ พร้อมระบบปฏิบัติการ Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ based on Android สิบสอง โดย Realme จี ที Neo สาม ที นะคะ สามารถทำคะแนนจาก Geekbench ห้า แบบ Single Core ไปได้ หนึ่งพันสาม คะแนน และสามารถทำคะแนนแบบ Multi Core ไปได้ สองพันหกร้อยเจ็ด คะแนนค่ะส่วนด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ คาดว่า Realme จี ที Neo สาม ที ค่ะ จะมาพร้อมกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และจะมีรุ่นความจุของ ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และมีหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วค่ะส่วนข้อมูลรายละเอียดอื่นๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีมากนักค่ะ หากมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารอื่นๆ จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะและทั้งหมดนี้นะคะ คือโทรศัพท์มือถือที่ผ่านการรับรองจากกสทช ประเทศไทย โดยอ้างอิงจากฐานข้อมูลของกสทช หากมีรุ่นไหนที่เตรียมจะเปิดตัว หรือมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม จะรีบนำอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ